สวัสดีครับ ผมชื่อฉลุยมาจากช่อง Math for Guys นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อจาก EP ที่ 3.2 นะครับ ผมก็จะทำตั้งแต่ข้อ 21 ถึง 33 ที่บอกว่าถึงข้อ 33 เพราะว่ามันจะมีโจทย์บางข้อที่ตัดทิ้งไปนะครับ เพราะว่าโจทย์ที่ตัดทิ้งไปก็คือมันเป็นโจทย์ที่ไม่สมบูรณ์ครับ ก็เลยทำให้ทำต่อไม่ได้ ตอนนี้ก็ขอเริ่มเลยนะครับ ข้อ 21 ถ้ามี5 รูท 5 คูณกับ 5 ยกกำลัง 3 หาร 5 ยกกำลังลบ3ส่วน2เท่ากับ 5 ยกกำลัง a บวก 2 และ a มีค่าเท่าไหร่ 5 รูท 5 ก็คือ 5 ยกกำลัง 1 คูณกับ 5 ยกกำลัง1ส่วน2ครับ แล้วก็คูณ 5 ยกกำลัง 3 หาร 5 ยกกำลังลบ3ส่วน2เท่ากับ 5 ยกกำลัง a บวก2ตรงตัวเศษ เราจะทำการคิดเลขนะครับ ได้ 5 ยกกำลัง 4 บวก1ส่วน2ส่วน 5 ยกกำลังลบ3ส่วน2เท่ากับ 5 ยกกำลัง a บวก2ฝั่งซ้ายก็ทำการคิดเลขนะครับ4บวก1ส่วน2ได้9ส่วน2 9ส่วน2ลบลบ3ส่วน2เท่ากับ 5 ยกกำลัง a บวก2ตรงเลขชี้กำลังฝั่งซ้ายนะครับ ได้เป็น 5 ยกกำลัง12ส่วน2ก็คือ 5 ยกกำลัง6เท่ากับ 5 ยกกำลัง a บวก2เพราะฉะนั้น 6 เท่ากับ a บวก2 a ก็เลยมีค่าเป็น 4 นะครับ ข้อนี้ตอบ 4ต่อมาเป็นข้อที่ 22 นะครับ ถ้าผลต่างระหว่าง4ส่วน5 of 3ส่วน4 of กับตัวเลขสักตัวหนึ่ง และ2ส่วน5 of 1ส่วน6 of กับตัวเลขเหมือนตัวเมื่อกี้เท่ากับ648แล้วตัวเลขนั้นคืออะไร ให้ x เนี่ยเท่ากับตัวเลขนั้นนะครับ number of ก็อย่างที่บอกไปนะครับ คือผลคูณ4ส่วน5คูณ3ส่วน4 x ลบ2ส่วน5คูณ1ส่วน6 x เท่ากับ648อันนี้คือสมการนะครับ นี้ตัดกันเหลือ3ส่วน5 x ลบ ตัดกันได้3 1ส่วน15 x เท่ากับ648แล้วฝั่งซ้ายก็จะคูณ3ทั้ง2ทั้งเศษและส่วนนะครับ 15 x เท่ากับ 648 ได้ 9 x ส่วน 15 ลบ x ส่วน 15 เท่ากับ 648 x ก็จะมีค่าเท่ากับ 648 คูณ 15 ส่วน 8 นะครับ อันนี้ก็คิดเลขได้เลย 8 8 8 64 8 1 8 x เท่ากับ 81 คูณ 15 หรือเท่ากับ 3 คูณ 27 คูณ 5 คูณ 3 ก็คือ 9 คูณกับ 7 5 35 ใส่ 5 ตัว 3 135 ก็มีค่าเป็น 135 9 5 4 1 3 9 1 9 1215 นะครับ ข้อนี้ตอบ 1215 ต่อมาเป็นข้อ 23 ถ้าผลรวมของ 2 ตัวเลขคือ 42 และผลคูณเท่ากับ 437 อยากรู้ว่าผลต่างเป็นเท่าไหร่ ก็จะให้ x เป็นตัวแรกนะครับ y เป็นตัวที่ 2 x บวก y เท่ากับ 42 แล้วก็ x y เท่ากับ 437 ผมจะจัดรูปของ y นะครับ y เท่ากับ 437 ส่วน x ต่อมาก็แทนค่ากลับไปนะครับ x บวก 437 ส่วน x เท่ากับ 42 x กำลังสองลบ 42x บวก 437 เท่ากับ 0 ทีนี้จะลองแยกตัวประกอบของ 437 นะครับ คือเป็นเลขที่มีค่าเยอะ แล้วก็ไม่น่าจะมีตัวประกอบอะไรมาก ผมก็จะลองใช้สัก ลองใช้ 19 ครับ 19 19 2 38 เหลือ 5 57 19 3 57 เนี่ยครับ ทั้ง 19 และ 23 เนี่ยเป็นเลขที่แยกตัวประกอบอะไรไม่ได้นอกจากตัวมันเอง ก็มันจะแยกได้เป็น 1 กับ 19 นะครับ แล้วก็ 1 กับ 23 ทั้ง 19 และ 23 จะเรียกว่าจำนวนเฉพาะนะครับ เราก็จะแยกเป็นวงสองวงเล็บได้ x ลบ 19 แล้วก็ x ลบ 23 เท่ากับ 0 ค่า x ก็จะเท่ากับ 19 แล้วก็ 23 ส่วน y เท่ากับ 437 หาร 19 แล้วก็ 437 หาร 23 ก็มีค่าเป็น 23 กับ 19 นะครับ เพราะฉะนั้น x y ก็จะมีอยู่ 2 ค่าก็คือ 19 กับ 23 แล้วก็ 23 กับ 19 นะครับ แล้วก็ผลต่างที่ได้เนี่ย ก็มีค่าเป็น 4 23 ลบ 19 เท่ากับ 4 แต่โจทย์ไม่ได้บอกว่าเป็น แต่โจทย์บอกว่าผลรวมเท่ากับ 42 ใช่ไหมครับ แสดงว่า x กับ y เป็นไปได้ทั้งสองคู่อันดับนี้ เป็นไปได้ทั้งสองคู่อันดับนี้ เป็นไปได้ทั้งสองคู่นี้ แต่ว่าผลต่าง มันจะเป็นได้ทั้ง 4 และลบ 4 นะครับ ถ้าเกิดเราเอา 19 ตั้ง แล้วก็ลบ 23 ก็มีค่าเป็นลบ 4 แสดงว่าข้อนี้ตอบได้ทั้ง 4 กับลบ 4 นะครับ ต่อมาเป็นข้อ 24 นะครับ 54.327 คูณ 357.2 คูณ 0.0057 คือไม่ได้ให้หาผลลัพธ์โดยตรงนะครับ แต่อยากจะรู้ว่าข้อนี้มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ 3 ข้อนี้ไหมในบรรดาข้อ A B C นะครับ ก่อนอื่นผมจะจัดให้อยู่ในรูปของ a คูณ 10 ยกกำลัง n โดยที่ a เท่ากับจำนวนเต็ม n เท่ากับตำแหน่งทศนิยม ลายมืออาจจะไม่สวยหน่อยนะครับ ตำแหน่งทศนิยม 54.327 เท่ากับ 54,327 ผมก็เลื่อนจุดไปทางขวานะครับ ทีนี้การเลื่อนจุดไปทางขวาเนี่ย แสดงว่าค่าของเลขยกกำลังจะลดลงนะครับ ก็จะได้ 10 ยกกำลังลบ 3 357.2 ก็มีค่าเป็น 3,572 คูณ 10 ยกกำลังลบ 1 0.0057 ก็มีค่าเป็น 57 คูณ 10 ยกกำลัง ลบ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ 54,327 คูณกับ 3,572 คูณกับ 57 นะครับ จะแยกกลุ่มระหว่างจำนวนเต็มกับเลขยกกำลังนะครับ ลบ 3 ลบ 1 ลบ 4 ลบกันได้ลบ 8 นะครับ สรุปคือ เราได้ออกมาเป็นแบบนี้ ต่อมาเราก็ต้องทำการคิดว่าข้อ A B C เนี่ยมีค่าเลขยกกำลังเท่ากับโจทย์ไหม A ก็คือ 54,327 คูณ 3,572 คูณ 57 อันนี้แบ่งกลุ่มเหมือนโจทย์นะครับ แบ่งกลุ่มตามโจทย์ คูณ 10 ยกกำลัง ตัวแรกได้ลบ 4 ลบ 4 แล้วก็อีกตัวได้ลบ 3 อีกตัวหนึ่งได้ลบ 1 นะครับ ก็จะแยกออกมาเป็นผลคูณได้ 54,327 คูณ 3,572 คูณ 57 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 นะครับ ก็มันเท่ากันแล้ว แต่จะลองตรวจว่าข้อ B กับ C เท่ากันไหม B ก็คือ อันนี้ขอลอกมาจากข้างบนนะครับ ลอกมาได้เท่านี้ ต่อมาก็คิดเฉพาะเลขยกกำลังนะครับ ลบ 4 ลบ 3 ลบ 2 ก็มีค่าเป็น 10 ยกกำลังลบ 9 อันนี้ก็ไม่เท่านะครับ แล้วก็ข้อ C ลอกข้างบนมาเหมือนเดิม คูณ 10 ยกกำลัง 54,327 อันนี้เป็นตรงตัวนะครับ ไม่ต้องคูณอะไร อีกตัวหนึ่งก็ไม่ต้องคูณ แต่ว่าตัวที่เป็น 0.000057 อันนี้ต้องคูณนะครับ นับตำแหน่งทศนิยมได้ 1 2 3 4 5 6 7 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 แสดงว่าข้อนี้เลยตอบ A นะครับ เพราะว่าเราจัดรูปแล้วได้เลขยกกำลังเท่ากัน ข้อนี้ได้ตอบ A เฉลยยาวหน่อย ต่อมาข้อ 27 นะครับ ถ้า A บวก B ส่วนด้วย B บวก C เท่ากับ C บวก D ส่วนด้วย D บวก A แล้วใน 4 ข้อนี้ข้อไหนถูกนะครับ ก่อนอื่นขอเขียนโจทย์ก่อน B บวก C เท่ากับ C บวก D ส่วน D บวก A ต่อมาคูณไขว้นะครับ A บวก B D บวก A เท่ากับ C บวก D B บวก C ทีนี้ทำการคูณกระจายนะครับ AD บวก A กำลังสองบวก BD บวก AB เท่ากับ CB บวก C กำลังสองบวก BD บวก CD ต่อมาย้ายทุกอย่างไปไว้ฝั่งซ้ายนะครับ AD บวก A กำลังสองบวก BD บวก AB ลบ CB ลบ C กำลังสองลบ BD ลบ CD เท่ากับ 0 ต่อมาก็ทำการแยกตัวประกอบนะครับ ดึง D ออกมาได้ A บวก B บวกลบ B ลบ C แล้วก็อันนี้หายไปหมดแล้ว ต่อมาเราดึง B ออกมานะครับ A ลบ C A ลบ C ก็จะเหลือ A กำลังสองลบ C กำลังสองเท่ากับ 0 นี่ก็จะหายไป จะเหลือ D A ลบ C บวก B A ลบ C ตรงนี้เราแยกเป็นผลต่างกำลังสองนะครับ ได้ A บวก C คูณกับ A ลบ C เท่ากับ 0 เสร็จแล้วดึง A ลบ C ออกมา ก็จะเหลือ D บวก B บวก A บวก C เท่ากับ 0 ต่อมาทำการตรวจไปทีละช้อยนะครับว่าช้อยไหนถูก A ต้องเท่ากับ C ไม่ใช่เสมอไป เพราะว่ามันมีวงเล็บที่ 2 ด้วยนะครับ ข้อแรกเลยไม่ใช่ A บวก B บวก C บวก D ต้องเท่ากับ 0 ก็ไม่ใช่เหมือนกันครับ เพราะว่ามันมี 2 วงเล็บ A ลบ C แล้วก็ A B C D เท่ากับ 0 เหมือนกัน ข้อนี้ก็เลยไม่ใช่ ต่อมาข้อ C A เท่ากับ C หรือ A บวก B บวก C บวก D เท่ากับ 0 อันนี้ใช่นะครับ เพราะว่าเราแยก 2 วงเล็บมันจะมีอยู่ 2 คำตอบ ข้อนี้เลยตอบ C ส่วนข้อ D ข้อ D อันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะถ้าเกิดเราคูณกระจายเข้าไป มันจะได้คำตอบไม่เท่ากับที่เราแยกวงเล็บมานะครับ ข้อนี้เลยตอบ C